ไอรอนแมนกับแบ็กแมนคุณอยากเป็นใครหนึ่งสองสามปึ๊บ โอเค
อ้าว
อ้าว
เรียกว่าอัศวินรัตติกาล
เกมต่อมาเอานะ เตรียมเรื่องนะ
ตัวเหี้ยอะไร
กัดกับกีฟีอยากเป็นใคร
ไอ้เหี้ยใครวะไม่รู้
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกีฟีอยากเป็นกีฟีเหรอ
อย่างน้อยก็ไม่โดนแย่งเมียหรอกว่ะ
โอ้โห
อ๋อ
กัด
เออ
เอออย่างนั้นไม่โดนกูยังมีเลย
รู้ไหมกัดโดนอะไร
รู้แล้วรู้รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่
โดนอันนี้กระทำอันนี้โดนกระทำ
ระวังระวังใจนะ
ปึ๊บ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ครูครู
ตัวและใจยอมยกให้เธอเป็นจอมควันเอ๋ย
ให้เลือกแล้วว่าเป็นใคร เฮ้ยเดี๋ยว เบสกับบุญบัวฝั่งนี้จริงเหรอ
ไม่ได้ว่ะ
ใจยอมยกให้เธอเป็น
เฮ้ยโอ้โห
พอดีพอดีพี่อยากทำงานหลายอาชีพ
จอมควัน
อ่
ไม่ได้
พี่อยากทำงานหลายอาชีพ
า
อยู่ข้างหน้าหันตูดให้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากเย็ดแม่
เจ็บบอลออกตามหาเลย
ปึ๊บ
โอ้ย
SUPERMAN กับ
โอ้
นี่
ผมก็เป็นคนเหมือนกัน
homelander
homelander เลือกใครเด้อ
ไม่เอาอะไม่อยากชักว่าวบน
เฮ้ย
ไม่
ยอดตึก
SUPERMAN ฝั่งนี้
เราเราไม่อยากดูดนมอ่ะ
ไม่อยากปั้นท้องบนยอดตึก
ฝั่งนี้นี่คือชอบดูดนมเลย
ใช่เอาก็ก็ใช่ไง
กูจะทำอะไร
เดี๋ยว
กูจะทำอะไรก็ได้
มันเข้ากล้องมาเลย
ต่อมาเฮ้ยอันนี้เล่นได้ไหมเนี่ย
ได้
เออ ได้ได้
โอ้มาขนาดนี้แล้วไม่ต้องถามด้วยละ
ได้ไหมได้ไหม สามสองหนึ่งฮึบ
สอง หนึ่ง โหยจะสตาลินกับฮิตเลอร์ก็โอ้โหยากละ
ฉันเป็นฮิตเลอร์นะเป็นฉันอะ
ไม่เลย
กูกู
เลือกเลือก
ไหน
เฮ้ยพี่ตูน ไม่ใช่ดิ
กูเป็นฮิตเลอร์
เฮ้ยอะไรที่เรา
ก็คือน้องๆในทีมเป็นฮิตเลอร์กันหมด แต่พี่ไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
พวกนี้จำหน้ากันไว้นะพวกนี้นะ
เออ
ต่อมา
มองไม่เห็นที่อะไร
My m a g n e t กับ เอ้ย my m a g n e t กับ SPD เลือกใคร
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูหันหลังออก
เดี๋ยวเจียว
นี่
เฮ้ยไปไหนพี่ตูนเดี๋ยวอยู่ตรงไหน
นี่ นี่พีพีดีพีพีดี
เงี้ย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 
อยู่ตรงกลาง
I am my magnet
เงี้ยเงี้ย
พี่อาร์ตขอสักคน
ทีเดียวแน่
พี่แนวแน่
ทีเดียวแน่
ไม่เลือกใครเลย
I am my magnet ฮี
เฮ้ย
สรุปพี่อาร์ตไม่เลือก
แน่พี่จะไม่ไปไหน
ไม่ได้ พี่ต้องเลือกเดี๋ยวเกมมันไม่เออไม่ต้องต้องเลือก
สักคนสักคน
ต่อไปผู้ให้โนหนึ่งหรือ my magnet
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ยอมคลิน
เฮ้ย
มา
เฮ้ย โอเค ต่อมา ronaldo กับ messi
โอ้โหไม่ดูบอลน่ะ
นี่เบสแนวแน่ชี้ผ่าย
ไม่ไม่ดูบอลไม่ดูบอลเลือกไม่ถูก
เลือกมาเลือกมาเฮ้ยทำไม messi เยอะกว่าแล้วเนี่ย ถามจริง
ไม่เอียน
นี่
ronaldo แล้วเยอะเกิน